สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วนะครับใน Toyota Revo สี่ ประตูฮะ คันนี้จัดชุดโปรโมชั่นในตู้แบรนด์พาร์ทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับชุดนี้ไม่มีแผงประตูนะฮะ ลูกค้าเลือกที่จะ ได้แผงหลังเป็น แปดหก นะฮะในเมื่อไม่เอาแผงประตูนะฮะส่วน Power ยังได้สองตัวเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ วี อาร์ Pro สี่ Channel ขับแผงหลังและก็ขับลำโพงประตูนะฮะลำโพงประตูเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แต่ไม่ได้ทำแผงนะครับ นี่ลูกค้าเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม สำรองไฟด้วยคาปาหนึ่งล้านไมโครเช่นเคยนะครับ วี อาร์ Pro ตัวใหญ่ขับซับสิบนิ้วนะฮะในตู้แบรนด์พาร์ท สำหรับการจองในชุดนี้นะได้ switching นะฮะกลับไปเล่นด้วยนะฮะ เราแถม switching นะฮะ นี่ฮะอุปกรณ์ครบเลยนะฮะไปถึงก็หนีบใช้ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาย จัมไฟสองร้อยยี่สิบสายหนีบสิบสองโวลต์ให้ไปด้วยนะฮะไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ได้ครบแบบนี้ฮะ เนี่ยสวยๆฮะเก็บข้างเรียบร้อยเลยนะครับ มีไฟในตู้ด้วยนะฮะ ปูทั้งผ้าเกล็ดและก็ตีนเป็ดนะครับในส่วนของงานนะฮะให้เห็นความแตกต่างกันแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ ลำโพงแปดนิ้วกับลำโพงหกนิ้วนะฮะ หน้าเคปล่าผ้าม่วงนะฮะตัวรุ่นใหม่ของเราเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้ฮะลูกค้าท่านใดสนใจจัดชุดโปรโมชั่นนะครับรีบเลยนะฮะก่อนปีใหม่นี้นะฮะ สินค้าเรามีน้อยมากนะครับส่วน switching ก็หมดแล้วหมดเลยนะฮะแถมล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ จนกว่าสินค้าจะเข้ามาใหม่นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจทักกันมาได้เลยนะในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ